สวัสดีครับ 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 สวัสดีวัยรุ่นพระใหม่ด้วยแรงศรัทธานะฮะตื่นมารับอาหารสมองเปิดรับมุมมองที่แตกต่างนะฮะเปิดกล้องงานวันที่ 7 เดือน 12 ปี 2566 นะพี่นะ จัดให้อีกหนึ่งรายการนะฮะ เป็นเหรียญหลวงปู่อิ่มปัญญาวุโธนะเป็นรายการพระใหม่ยอดนิยมพระใหม่น่าเก็บน่าสะสมน่าบูชานะฮะ นี่ครับ บารมีครูไตรมาส 106 นะฮะหลวงปู่อิ่มวัดทุ่งนาใหม่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะพระอริยสงฆ์5แผ่นดินนะฮะเมื่อวานเป็นวันคล้ายวันเกิดของหลวงปู่วันที่ 6 เดือน 12 ที่ผ่านมานะฮะ จัดให้วัยรุ่นนะครับวัยรุ่นทุนน้อยๆนะฮะ พารายังหลักร้อยอยู่ตอนนี้รีบเก็บรีบหา รีบเช่าด่วนๆเลยนะฮะรายการสวยๆแบบนี้ ประกันแท้ให้นะครับ กล่องเดิมกล่องเดิมกล่องเดิมนะฮะ ชอบก็จัดจะประหยัดทำไมล่ะครับวัยรุ่นครับโอ้โหช่วงเช้าเครื่องยังไม่ติดนะพี่นะโอ้โห พี่น้องครับ ลูกพี่ครับ ยาแดงแพงเสมอครับใครเกิดวันอาทิตย์จัดแล้วต้องจัดแล้วต้องจัดแล้วหนึ่งวันอาทิตย์สีแดงรายการนี้เป็นยาแดงกระไหลเงินนะพี่นะ โอ้โหครับพี่น้องครับ เอ้ย ลงยาจีวรช่ำๆเลยนะพี่นะ โอ้โหพี่บล็อกแตกด้วยหรือเปล่ารายการไร บล็อกแตกด้วยนะฮะโอ้โหพี่ สุดจริงจริงกาเบลโอ้โหพี่น้องครับ ขออนุญาตแกะให้ดูนิดนึงนะพี่นะขออนุญาตแกะดูแป๊บหนึ่งนะ ไม่แน่ใจว่าเป็นรายการที่ รายการนี้บล็อกแตกด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ นี่คือบูชาครู106บูชาครูไตรมาส106นะพี่นะ โอ้โหถ้าบล็อกแตกเลยบันเทิงเกิดเลยนะพี่นะ แป๊บหนึ่งนะพี่นะ เรียบร้อยครับบล็อกแตกครับ โอ้โห กระไหลเงิน จมูกร้อยๆยาแดงฉ่ำๆแบบนี้วันอาทิตย์สีประจำวันเกิดใครรีบเก็บด่วนเลยนะฮะ หลวงปู่อิ่มปัญญาอุโทนะฮะ เมื่อวานครบ106 ปีเต็มๆเลยนะฮะ หลวงปู่อิ่มปัญญาอุโทวัดทุ่งนาใหม่ปีหน้าไม่มีการจัดสร้างแล้วนะพี่นะบอกเลยว่าปีหน้าไม่มีการจัดสร้างนะฮะ ดูด้านหลังกันนะฮะเหรียญไตรมาส106 ปีบูชาครูและเลขโหรันนัมเบอร์121โอ้โหพี่น้องครับ เลขหามเงินหามทองหาความ หามโชคหาม ความสุขเข้ามาในชีวิตโอ้โหพี่น้องครับ ปี 2566 เป็นพระใหม่ยอดนิยมน่าเก็บน่าสะสมแนะนำให้เก็บนะฮะพาราตอนนี้ร้อนแรงจริงๆหลวงปู่นะฮะ เหรียญหลวงปู่ทุกรายการมีประสบการณ์นะฮะบอกไว้ก่อน มีโอกาสรีบเก็บรีบคว้าเลยนะฮะ ยาแดง กะไหลเงินรายการนี้สวยสดงดงามอลามแท้แลตะลึงแล้วพี่น้องครับลูกพี่ครับลูกพี่ครับจัดให้ลูกน้องหน่อยนะฮะโอ้โห พี่รายการนี้ ช่ำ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 อยากดูรายการไหน ไม่สนใจรายการแบบนี้และจะดูแบบไหน พี่น้องครับวัยรุ่นพระใหม่ด้วยแรงศรัทธาทุกๆท่านนะฮะ เพิ่งผ่านวันคล้ายวันเกิดหลวงปู่มาเมื่อวานนะพี่นะโอ้โห รีบเก็บด่วนๆเลยนะฮะ นี่คือกระไหลเงินยาแดง นี่นะฮะ แล้วก็บล็อกแตกด้วยนะฮะรายการนี้โอ้โหพี่ โชคสองชั้น โชคสองชั้นพี่น้องครับรายการนี้ยาแดงกระไหลเงินจมูกร้อยๆไม่ผ่านการใช้งานใดๆทั้งสิ้น จัดให้อีกหนึ่งรายการอยากเก็บรีบเก็บโทรมา 0614301993 นะฮะ 0614301993 จัดให้ วัยรุ่นทุกท่านนะฮะเป็นพระใหม่ยอดนิยมแนะนำรายการ ยอดนิยมสวยๆแบบนี้ไม่เก็บรายการแบบนี้ถือว่าพลาดนะฮะมีแค่คำเดียวที่อยากจะบอกแค่คำว่าพลาดจริงๆนะพี่น้องนะ กับกาแฟหนึ่งแก้วช่วงเช้าๆแบบนี้นะฮะตื่นมารับอาหารสมองเปิดรับมุมมองที่แตกต่างนะฮะนี่คือวัยรุ่นพระใหม่ด้วยแรงศรัทธานะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆรายการใหม่ๆรายการสวยๆด้วยนะพี่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆรายการใหม่ๆรายการสวยๆนะฮะ จัดให้อีกหนึ่งรายการนะฮะ สนใจโทรมา 0614301993 สวัสดีครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ